คนมีเมตตามาก ก็มีอายุยืนยาวนานอย่างนี้แหละ แต่ก็สามารถบรรลุมรรคผลได้ง่ายกว่าคนมีเมตตาน้อย อายุยืนยาวนานแล้วก็อยู่ไปตาก็ แย่หูก็ไม่ดี ร่างกายก็ออดแอดแอดเจ็บนู่นเจ็บนี่แต่ก็มีโอกาสเป็นพระอริยสาวกในพระศาสนาได้ง่าย เพราะความมีเมตตา เป็นอารมณ์ใช่ไหมล่ะ ก็ดีกว่าคนมีอายุแข็งแรงแต่ว่า ไม่ค่อยมีเมตตาทรงตัว เมตตาบ้างไม่มีเมตตาบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะ โอกาสบรรลุมรรคผลก็ยังไม่มี คนจะได้ถึงความดีในพระศาสนาต้องมีอารมณ์ทรงตัวแบบนี้ อย่างน้อยต้องอย่างนี้ อย่างพระนางวิสาขามีอายุตั้ง120 ปีมาแล้ว เพราะว่า ความดีของท่านเนี่ยมันทรงความเมตตากรุณามาไม่รู้จะกี่ชาติต่อกี่ชาติแทบจะไม่เคย กระทำอะไรที่เป็น เรื่องขาดเมตตาเลย เป็นบุคคลที่น่าศึกษา คนหนึ่งทีเดียวเพราะว่า บรรลุมรรคผลณตอนอายุ7 ขวบ นั่นเป็นเรื่องอัศจรรย์นะ เด็กอายุ7 ขวบเป็นพระโสดาบันได้ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยใช่ไหมล่ะ ท่านต้องมีความสะสมการทำความดีมามากต่อมากแล้วไม่ใช่ ทำแบบ อยากทำก็ทำ แล้วก็ไม่อยากทำก็ขี้เกียจทำไม่ใช่อย่างนั้นนะ เป็นเพราะ จิตมันมีความเมตตาคอยระลึกนึกถึง อยากให้คนอื่นอยากช่วยคนอื่นอยากบำรุงสงเคราะห์ มันมีแต่อารมณ์คิดแต่เพียงเท่านี้ แล้วเธอว่าคนที่มีเมตตาทรงตัวเนี่ยมีตัณหามากไหม น้อยแล้ว นอกจากตัณหาน้อยภาวะตัณหาก็น้อยไปด้วย อย่างเก่งก็เหลือแต่วิภาวะตัณหา นิดหน่อย ไม่เยอะ เพราะเวลาคนมีเมตตาทรงตัวมีกรุณาทรงตัวเนี่ยไอ้เรื่อง ตัณหาคือความ คิดว่าอยากให้ร่างกายไม่แก่ มันก็มีแต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นจะไปพยายามทำให้มันไม่แก่ อย่างไรล่ะหรือว่าไม่อยากให้มันป่วยไม่อยากให้มันเจ็บ แต่ถึงเวลาเจ็บก็ยังยอมรับสิ่งที่เจ็บได้แต่ก็อยากหาย อยากหายเหมือนกัน ถึงจะยอมรับว่าได้มันเป็นอย่างนี้นะแต่ก็ยังอยากหาย แต่ก็ไม่ฝืน สิ่งที่ทำให้ท่านต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่าทราบอยู่ว่า ยังไงมันก็ต้องป่วย นะ คนมีเมตตาทรงตัวเนี่ย นอกจากจะมีจิตไม่คิดประทุษร้ายคนอื่นแล้วนะ ยังพอมองเห็นความเป็นธรรมดาได้ต้องมาก มันก็เลยเป็นพื้นฐานของคนที่จะเป็นพระโสดาบันได้ไม่ยากใช่ไหม ก็เหลือแค่อารมณ์วิภาวะตัณหา คำว่าวิภาวะตัณหาเนี่ยมันหมายความว่า เขาทราบอยู่เต็มหัวใจว่า เกิดมาต้องแก่เกิดมาต้องเจ็บป่วยไข้ไม่สบายเกิดมาต้องสูญเสียพลัดพรากเกิดมาแล้วต้องตาย มันยอมรับได้แต่มันทำใจยังไม่ได้ จะให้ทำใจแบบ รับโดยไม่รู้สึกสะทกสะท้านหวั่นไหวนะ ยังไม่ถึง แต่ให้ใจแล้วไม่ยอมรับนับถือมันก็ยากเพราะมันคือความจริงที่ท่านเห็น แล้วคนที่มีเมตตาทรงตัว ปัญญามันเกิดง่าย มันจะไม่ฝืนใช่ไหมล่ะแต่คนที่พรหมวิหารสี่น้อยมีเมตตาไม่ทรงตัวแล้วก็ เวลาแก่ก็ฝืนตัว ฝืนตรงไหนฝืนพยายามทำให้ตัวเองไม่แก่ ผมก็ไม่ให้มันงอกหน้าก็ไม่ให้มันเหี่ยว ไปไหนก็ทาสีทาป้ายมันไปเรื่อยๆไปแต่งตัวซะพริ้งงดงาม สวยเสมอว่างั้นเถอะ นี่ว่าไม่ยอมแก่ แต่ถ้าคนที่เขามีเมตตาทรงตัวแล้วเนี่ยไอ้เรื่องความแก่เขาก็เห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดา เขาก็ยอมรับความแก่ แต่ถามว่า <coughs> เขาอยากจะเกิดมาแล้วแก่ชอบไหมคงไม่ชอบ นั้นอารมณ์ของคนที่มีเมตตาทรงตัวเขาคิดเห็นความเป็นธรรมดาเนี่ยมันเห็นอยู่แล้วนะ พื้นฐานของคนเป็นพระโสดาบันมีไหม มีการยอมรับกฎของธรรมดา ยอมรับความตาย ยอมรับการเจ็บป่วยไข้ไม่สบายนั้นยายเนี่ย เขาก็ยอมรับ ยอมรับตาไม่ดีแล้วหูมันไม่ดีแล้วร่างกายก็แก่แล้ว แข้งขาก็ไม่ดีเดินเหินก็เจ็บนู่นปวดนี่นี่เขายอมรับนะ เขายอมรับความจริง เขาก็ไม่ฝืนเห็นไหมล่ะ พอมาเข้าถึงความดีของพระจริงๆจังๆเข้าแล้วไม่อยากกลับมาเกิดเช่น โอกาสที่จะไม่ใส่ใจกับเรื่องอาการของร่างกายมีสูงไหม มีสูงก็จะปล่อยแล้วธรรมดาช่างมันเถอะ แก่ก็แก่ป่วยก็ป่วยตายก็ตายช่างมันเป็นธรรมดา มากันกี่คนละจ๊ะ
มา4 คนค่ะ
สี่คน โมทนา
มาจากกรุงเทพ
โมทนาบุญนะจ๊ะ ที่ระลึกกันนะ มาจาก อะไรเอ่ย น้ำผึ้งเลยเอ่ยมัตนาบุญ เลยนะโยมนะ สุขสมหวังทุกอย่างนะจ๊ะ สมความปรารถนาเถอะนะ เลยนะจ๊ะจะดีมีสุขนะ สมปรารถนานะจ๊ะ
ทำบุญกฐินที่วัดด้วยนะคะ
ได้สาธุนะ มีเรื่องคุยกันก็คือเรื่องของ ฉัตร ปีนี้ที่ทำฉัตร ถวาย กับ องค์พระเจดีย์ก็ที่พระธาตุแม่ยิ่ง แล้วก็ ยังมีโอกาสได้ทำฉัตรถวายไว้ในพระอุโบสถ พระประธาน3 ฉัตร เนี่ยนะ เนี่ยฉัตรแรกที่จะไปยกในพระอุโบสถวัดโพกรวม วันปิยมหาราช แล้วก็ ฉัตรวัด เขาพระแวง ในพระอุโบสถ พระประธานนะ ที่ วัดโพกรวมรู้สึกเขาคิดราคา 150,000 แล้วที่วัด เขาพระแวงก็ประมาณเกือบแสนถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ฉัตรที่ต้องให้ทาง พระราชวังเนี่ย คือกรมทางพระราชพิธีเนี่ยเขาเป็นคนทำขึ้นมา คือคนอื่นทำไม่ได้นะ เพราะเขาต้องใช้ คนที่นุ่งขาวห่มขาว ทำ รักษาศีลนะนุ่งขาวห่มขาวทำแล้ว วัสดุที่เขาทำก็ไม่ใช่เป็นโครงเหล็กโครงอะไรนะเขาห้ามเอาเหล็กไว้ไว้เหนือศีรษะพระ ก็ใช้ไม้ไผ่สีสุกทำ คือก็ต้องทำตามโบราณประเพณีของโบราณสืบๆกันมาแต่ในอดีตนั้นคนร้านทั่วๆไปเขาจะทำไม่ได้มันผิดต้องขอ เรียกว่าทำหนังสือเข้าไปขออนุญาต ทำขึ้นมา ถวายไว้กับวัดหลวงอ่ะ วัดพระนอนวรวิหารนะ นั่น ก็เหลืออีกฉัตรสุดท้ายของปีนี้นะ ก็ไปถวายที่วัดพระนอน อันนั้นเขาคิดประมาณเกือบ500,000 พุ่มเลยนะก็ต้องมีพุ่มด้วยมีแส้บังบังแส้นะ อย่างละคู่ บังแส้มา อย่างละคู่ เป็นของคู่กันไปกับฉัตร ก็ที่เราคิดกันเล่นๆก็ดูเหมือนจะ บังเอิญนะ ที่ได้ทำแต่ว่าไปความจริงก็ไม่ใช่เรื่องน่าบังเอิญนะ มีโอกาสได้ ทำในเรื่องที่ทำได้ยาก มันยากนะโอกาสอย่างนี้ เดี๋ยวจะไปทำ ในที่ใดที่หนึ่งที่เขาจะอนุญาตให้เธอทำโดยไม่มี ขัดมาฝางเลยนะแล้วก็ทำเรื่องที่ทำได้ยากด้วย แล้วฉัตรที่จะไปยกขึ้นที่วัดพระนอนวรมนอนจักรีวรวิหารเนี่ย ความเป็นไปได้ ทางวัดอาจจะต้องทูลเชิญพระเทพเสด็จยก ความเป็นไปได้นะ วัดหลวง นั้นฉัตรที่เราทำกันไม่ได้เป็นของคนใดคนหนึ่งนะเธอทำก็เป็นของเธอ เธอตั้งใจก็เป็นของของเธอ ตั้งใจบูชาก็เป็นความดีของเธอ ตั้งใจปรารถนาก็เป็นผลที่ได้กับเธอ ไม่ได้ตกต้องเป็นของคนนั้นคนนี้คนนู้นนะไม่ใช่เราไปร่วมเขาเป็นของเขาไม่ใช่ก็เป็นของเธอนั่นแหละ บาทสตังก็เป็นของเธอ ไม่ได้เป็นของคนอื่นนะ เพียงว่าเรามีความยินดีแล้วก็ได้ยินได้ฟังแล้วก็อยากจะร่วม ทำในสิ่งนี้ไปด้วยบูชา มาที่เลยเก่งเลยมาถูกไหม จะนะลูกบุรักษานะลูกนะ ให้หนูเนี่ย สุขสมหวังนะจ๊ะในเลยนะโยมนะ เสียเก่งๆนะลูกนะ นี่ถ้าฉันไม่พูดให้ฟังเธอก็ได้อยู่แล้ว ถ้าไม่พูดนะเธอก็ได้ของเธออยู่แล้วว่าบาทสตังค์ที่เธอทำมาฉันก็ไปทำอย่างนี้แหละ ถึงเวลาก็ เราก็ไป ร่วมทำกันไป ไปถวายกันนะเดี๋ยว23ถ้าไม่ติดอะไรก็ไปกันนะมันปิยะ ถ้าไปติดกฐินที่ไหนก็ไม่เป็นไรเชิญตามสบาย นะ ปิยะน่าจะตรงกับวันพฤหัสไหม
หลวงพี่คะ
จ๊ะ
จะขอเซตที่เป็นอาสนะนั่งไปถวายจากที่ลำปาง
อ๋อ
พอดีจะขึ้นอาทิตย์หน้า
เดี๋ยวจ๊ะ
เป็นวัดป่าที่มี
เลยเอาสิดูอาสนะไปเลย
ก็คือ ขอร่วมทำบุญ
และยินดีจ้ะ ให้ใครก็ดูแลอาสนะโยมเข้าไป ที่เอาถวาย นะ เดี๋ยวดูฤกษ์ยามก่อนนะ จะยกตอนไหน แล้วคงไม่คุยกันเรื่องอานิสงส์ที่จะมีผลต่อการเกิดชาติหน้าหรอกนะ แต่ถ้าจะพูดถึง สมัยพระพุทธเจ้า ที่ยังทรง ยังบำเพ็ญบารมีอยู่ ถอยหลังจาก ที่พระองค์ทรงบรรลุเนี่ยนานมากนะ ครั้งนั้นเป็นช่วงที่ว่างจากพระพุทธศาสนา ที่ลูกชายของพระองค์ได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วพระองค์ก็ไปพบ ว่า ลูกชายที่เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ทรงมรณภาพหมายถึงว่าไป ปรินิพพานแล้วใช่ไหมล่ะ เขาก็ทำสถูปของพระองค์เอาไว้ เวลา พระองค์ไปเจอไม่ว่าสมัยนั้นทรงเป็นพ่อใช่ไหมล่ะไปพบเข้าก็เลยไม่มีอะไรบูชา ก็เอาไม้ปักบนยอดแล้วก็ผ้าขาวม้า ทำเป็นธงนะ ปักบูชา นั่นแหละฉัตรอย่างดีเลย ชนะเลยเก่งลูกนะ อย่างดี แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์เพราะว่า แค่ผ้าขาวม้า แล้วก็ผูกเอาไว้ปักไว้บนยอดพระสถูปบูชา พระปัจเจกพุทธเจ้า มาสมัยพระองค์ทรงเป็นองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ยตอนเสด็จไปเมืองอะไรที่เขานี้ราธนาพระองค์ไปสงเคราะห์ใช่ไหมล่ะ ระหว่างทาง เทวดามาถือเศวตฉัตร ให้กับพระองค์นะน่าอัศจรรย์ใจมาก พระ ที่เห็นก็พากัน กล่าวกัน อย่างอัศจรรย์ว่าโอ้โห เป็นพระพุทธเจ้านี่อานุภาพพระองค์มากเหลือเกินใช่ไหมล่ะบุญวาสนาบารมีนะ ขนาดทรงเดิน ไปตามป่าเนี่ย ป่ายังถนนหนทางยังถูกเตรียมใหม่เลยมีดอกไม้ขึ้นมาอย่างอัศจรรย์ใช่ไหมล่ะแถมยังมีเศวตฉัตรกั้น กันแดดให้พระองค์ด้วยอย่างเงี้ย แต่พระองค์ ได้ทรงตรัสกับพระภิกษุเหล่านั้นว่า ดูก่อนภิกษุ นี่ไม่ใช่อานิสงส์ของตถาคตเมื่อสมัยเป็นพระพุทธเจ้า แต่เป็นอานิสงส์เมื่อสมัยที่พระองค์ทรงเสวยพระชาติ แล้วก็ เป็นพระโพธิสัตว์อยู่นะ บูชาพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ผ้าขาวม้า อย่างพวกเราทำเนี่ยไม่ใช่ผ้าขาวม้านะ ฉัตรหรือว่าแปลภาษาชาวบ้านเขาแปลว่าร่มถูกไหมล่ะ ร่ม แล้วเราก็ถวายร่มกับพระพุทธเจ้าด้วย ถ้าจะเกิดชาติหน้านะเกิดมาพร้อมกับร่มเลย ร่มเงินร่มทอง เวลาหมุนซ้ายเงินร่วงหมุนขวาทองร่วง ถ้าเกิดมาแล้วมันไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายก็น่าเกิด คงได้อาศัยอานิสงส์อีกเยอะเลย จะเกิดมาเป็นอย่างยายก็ไม่ไหวแล้ว มีอานิสงส์ยังไงก็ไม่คุ้มแล้วนะ โอ้ ลำบาก